คือเมื่อกี้หนูปิดแล้ว
เอาสมุดอันไหนขึ้นมาเหรอคะ
ยังไม่ได้สั่ง ฟังก่อน เรายังอยู่ในเรื่องเดิมนะคะที่เกี่ยวกับ เรื่องของมารยาทไทยในวิชาหน้าที่พลเมืองนะซึ่งมันย่อยมาจากวิชาสังคมศึกษานั่นเอง วิชาสังคมศึกษาเนี่ยจะย่อยเป็นวิชาหน้าที่พลเมืองและวิชาพระพุทธศาสนานะคะ แต่ว่าวันนี้นะเราจะเรียนในเรื่องของมารยาทไทยที่อยู่ ในวิชาหน้าที่พลเมืองนะคะ วันนี้นะคะเราจะเรียนในเรื่องของมารยาทในการนั่ง มารยาทในการแต่งกายด้วยนะคะ มาดูอันแรกก่อน การนั่งนะคะโดยคำนึงถึงมารยาท อาจจัดเป็นประเภทได้ต่างๆดังนี้ อันแรกเลยนะคะเป็นการนั่งพับเพียบ สองเป็นการนั่งขัดสมาธิ สามเป็นการนั่งหมอบ สี่คือการนั่งคุกเข่า ห้าเป็นการนั่งเก้าอี้ มาดูอันแรกนะคะ เป็นการนั่งพับเพียบนะ การนั่งพับเพียบการนั่งลักษณะนี้นะคะใช้ในโอกาส ที่นั่งฟังพระเทศน์หรือสวดมนต์ และรับพรจากผู้ใหญ่นะคะเวลาเรานั่งต่อหน้าผู้ใหญ่นะมีใครนั่งขัดสมาธิไหม มีไหม
อย่างนี้เหรอครู
นั่งขัดสมาธิอะเหมือนเรานั่งสมาธิอะอันนั้นอะเขาเรียกขัดสมาธิแต่เวลาถ้าเราไปเข้าวัดนะคะหรือว่านั่งต่อหน้าผู้ใหญ่นั่งต่อหน้าพ่อหน้าแม่เรานะคะถ้าเรานั่งกับพื้นเราจะนั่งพับเพียบแบบนี้นะคะ
ครูค่ะคุณครูค่ะครูมะนาวคุณครูมะนาวชอบไหมนี่นั่งพับเพียบตอนคุยกับ คุณครูห้องอื่น
ค่ะทำถูกแล้วแบบนั้นแหละ อ่ะ ต่อมาเมื่อกี้ไปการนั่งพับเพียบนะคะต่อมาภาพนี้นะเป็นนั่งการนั่งขัดสมาธิ การนั่งขัดสมาธิเนี่ยคือการนั่งตามสบายอย่างหนึ่งและเป็นการนั่งแบบสมาธินั่นเอง นี่เหมือนภาพนี้เลยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะถ้าเราไม่ได้ไปวัดหรือว่าทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยเรานั่งอยู่ที่บ้านส่วนใหญ่แล้วเราก็จะนั่งขัดสมาธินั่นแหละเพราะว่ามันสบายนะแต่อันนี้เป็นการนั่งสมาธินะคะ บำเพ็ญเพียรบำเพ็ญกุศลอยู่ในวัดนะ ต่อมาการนั่งหมอบ การนั่งหมอบนะคะคือการนั่งพับเพียบเก็บปลายเท้าหมอบลงนะคะให้ศอกข้างใดข้างหนึ่งเนี่ยลงถึงพื้น แล้วก็ถ้าขาใดแนบพื้น ก็ให้เอาศอกข้างนั้นเนี่ย ลงพื้นด้วยมือจะต้องประสานกันไม่ก้มหน้านะคะเชิดหน้าแบบนี้ สายตาเนี่ยทอดลงต่ำการนั่งลักษณะนี้นะคะใช้ได้ทั้งชายแล้วก็หญิง เมื่อเข้าเฝ้าหรือรอรับเสด็จแบบไทย ส่วนใหญ่แล้วเราจะไม่ค่อยเห็นภาพนี้เท่าไหร่นะคะแต่ว่าเราจะเห็นในทางทีวีนะนักเรียนเวลาที่ประชาชนหรือผู้คนเนี่ยไปรอรับเสด็จนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นภาพนี้นะ ต่อมาค่ะเป็นการนั่งคุกเข่า ผู้ชาย นั่งคุกเข่านะคะส่วนผู้หญิงเนี่ยนั่งคุกเข่าราบ มาดูว่าการนั่งคุกเข่าเนี่ยคือการนั่ง กระหย่งตัวขึ้นนะคะเป็นกริยาอาการนั่งเตรียมตัวเพื่อที่จะกราบพระรัตนตรัยนั่นเองแบบเป็นจางคประดิษฐ์นะคะผู้ชายนะนั่งแบบนี้ส่วนผู้หญิงนะคะนั่งราบไปกับพื้นเลยเข่าเนี่ยจะอยู่ราบกับพื้นส่วนผู้ชายเนี่ย ส้นเท้าเนี่ยจะตั้งขึ้นแบบนี้นะคะ เหมือนเรากำลังเตรียมตัวที่จะ กราบพระรัตนตรัยกราบพระ ต่อมาเป็นการนั่งเก้าอี้ การนั่งเก้าอี้เนี่ยควรนั่งตัวตรงสำรวมกิริยามือทั้งสองข้างประสานกันหรือวางไว้บนหน้าขาของตัวเองนะคะ ตัวนี้นะผู้หญิงผู้ชายนั่งหลังตรงเหมือนกันนะคะเท้าจะวางอยู่ที่พื้น แล้วมือทั้งสองข้างนะคะ จะประสานกัน ก็ได้หรือจะวางไว้ตรงหน้าขาของตัวเองก็ได้นะคะนั่งหลังตรงแบบนี้ อันนี้คือการนั่งบนเก้าอี้ ต่อมาเป็นมารยาทในการแต่งกายนะคะ การแต่งกายที่เหมาะสมกับสถานที่และโอกาส เป็นมารยาททางสังคมที่นักเรียนเนี่ยควรปฏิบัติให้ถูกต้อง เหมาะสมเช่น เมื่อนักเรียนไปโรงเรียนนะคะนักเรียนจะต้องสวมชุดนักเรียนให้ถูกระเบียบ เมื่อนักเรียนไปวัดควรสวมชุดที่สุภาพและก็เรียบร้อยนั่นเอง การไปสถานที่ต่างๆนะคะนักเรียนจะต้องแต่งกายให้เหมาะสม ที่สำคัญเลยก็คือสถานที่ราชการนะคะ อย่างเช่นวัดโรงเรียน สถานที่สำคัญนะคะมีหลายสถานที่ นักเรียนจะต้องแต่งกายให้เกียรติสถานที่นั้นๆแล้วก็ให้ถูกต้องตามกาลเทศะด้วย ตัวนี้นะคะ เมื่อแต่งกายได้เหมาะสมแล้วกับเหมาะสมกับสถานที่และโอกาสแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือเสื้อผ้าที่สวมใส่จะต้องสะอาดนะอันนี้นะคะเป็นเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิง สวมชุดนักเรียนก็คือต้องใส่ไปโรงเรียนนั่นเอง ภาพนี้นะคะผู้ชายกับผู้หญิง ผู้ชายใส่กางเกงขายาวรองเท้าผ้าใบด้วย ใส่เสื้อคอปกส่วนผู้หญิงนะคะใส่เป็นชุดเดรสนะ ภาพนี้ทั้งสองคนนี้อาจจะไปวัดก็ได้หรืออาจจะไปเที่ยวสถานที่สำคัญสำคัญที่ไหนก็ได้สักแห่งหนึ่งนะคะ ที่สำคัญเลยเสื้อผ้าที่เราใส่จะต้องซักทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะ ต่อมาดูที่งานของเรานะคะให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดนะคะเล่มแบบฝึกหัดจะเป็นเล่มแบบนี้นะครูขึ้นหน้าจอให้ดูแล้วนะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่19และ20ค่ะ
สอบเหรอครับ
ใช่ค่ะ
เปิดแล้วค่ะ
โอเครอแป๊บนึง ให้นักเรียนนะคะ ใช้ดินสอฝนลงไป ในข้อที่นักเรียนเลือกนะคะเดี๋ยวครูอ่านโจทย์ให้ดูในหน้าจอ แล้วนักเรียนเลือก ให้ตรงกับคำตอบของตัวเองนะคะแล้วท้ายคาบจะเฉลย
ก็คือให้ระบายสีช่องวงกลมหมายเลขใช่ไหมคะ
ค่ะ มาดูข้อที่1นักเรียนมีใครยังเปิดแบบฝึกหัดไม่เจอไหม หน้าที่19 20นะคะ สอบเสร็จบอกคะแนนด้วย
อันนี้ ครูพาทำ หน้าที่เท่าไหร่หรอคะ
19 20
อ๋อตอนนี้ครูกำลังทำหน้าที่19
พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วครับ
โอเคไปข้อที่1นะคะ ข้อที่1เมื่อผู้ใหญ่ให้สิ่งของนักเรียนควรปฏิบัติอย่างไร 1. ยกมือไหว้แล้วกล่าวคำขอบคุณ 2. รีบหยิบมาดูทันที 3. ยิ้มและรับสิ่งของ เมื่อผู้ใหญ่ให้สิ่งของนักเรียนควรปฏิบัติอย่างไร 1. ยกมือไหว้แล้วกล่าวคำขอบคุณ 2. รีบหยิบมาดูทันที 3. ยิ้มและรับสิ่งของ ไปข้อที่2นะคะ ข้อที่2เมื่อพบผู้ใหญ่ นักเรียนควรปฏิบัติอย่างไร เมื่อพบผู้ใหญ่ นักเรียนควรปฏิบัติอย่างไร 1. เข้าไปกอดแล้วกล่าวคำว่าสวัสดีครับค่ะ 2. ยกมือไหว้แล้วกล่าวคำว่าสวัสดีครับค่ะ 3. จับมือแล้วกล่าวคำว่าสวัสดีครับค่ะ ไปข้อที่3ค่ะ ขณะร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีนักเรียนควรยืนลักษณะใด ขณะร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี นักเรียนควรยืนลักษณะใด 1. ยืนตรงมือแนบข้างลำตัว 2. ยืนตรงในท่าที่สบาย 3. ยืนกอดอก ไปข้อที่4ข้อที่4นะคะ ข้อใดปฏิบัติถูกต้องขณะยืนต่อหน้าผู้ใหญ่ ข้อใดปฏิบัติถูกต้อง ขณะยืนต่อหน้าผู้ใหญ่ 1. ยืนมือเท้าเอว ทั้งสองข้าง 2. ยืนตรงและเงยหน้าขึ้นเล็กน้อย 3. ยืนมือประสานกันข้างหน้าก้มตัวเล็กน้อย
ต่อไปเปิดไปหน้าที่20
ต่อไปหน้าที่20ข้อที่5ข้อ5 นะคะ
มีทั้งหมด 10ข้อ
เมื่อผู้ใหญ่ยืนตรง
ที่10ข้อที่19ครูทำข้อไหนหรอคะข้อ2หรือข้อ3หรอ
ฮะ
ข้อที่ 19ข้อที่19ครูทำข้อไหนแล้วคะข้อที่2หรือข้อที่3หรอคะ
อะไรนะนั่นละ นรา Thip ข้อที่19มีที่ไหนหน้าที่19
19ครูทำข้อไหนหรอคะ
1 ถึง 4ไงหน้าที่19อ่ะทำหรือยัง
1 ถึง 4
ใช่หน้าที่19มันมี4ข้อ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นรา Thip ทำหรือยัง
ล่าง หนูเต้ก็ข้อ1
โอ้โหครูอ่านโจทย์ให้4ข้อได้ข้อเดียวเหรอ ตอนครูถามว่าพร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง ให้เปิดหน้า19กับหน้า20นักเรียนบอกว่าพร้อมแล้วไม่เห็นมีใครพูดว่าไม่พร้อมเลย ถ้ามีคนพูดว่าไม่พร้อมครูจะได้รอแล้วทำไปพร้อมกัน นรา Thip ได้ข้อเดียวเหรอ
ก็โจทย์ที่ครูอ่านมันไม่เหมือนของหนูข้างล่าง
ทำไมไม่เหมือน คนอื่นเหมือนของครูไหม
เหมือนค่ะ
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 เหมือนสิ
เหมือนค่ะ
นรา Thip เปิดตัวไหนเปิดหนังสือเล่มไหน
ค่ะ
ไหนเอามาหน้าจอสิ
หน้านี้
ใช่หน้าที่19
เธอเปิดแล้ว
เหมือนของครูไหม แล้วนรา Thip ทำได้กี่ข้อแล้ว ได้กี่ข้อ
ทำผิดหน้า
ทำผิดหน้า ครูบอกให้เปิด19 20เปิดหน้าที่เท่าไหร่
แล้วเมื่อกี้ไปเปิดหน้าที่16
มาเปิดหน้าที่20ก่อน หน้าที่20ข้อที่5ข้อข้างบนสุด เริ่มข้อที่5นรา Thip เดี๋ยวค่อยมาย้อนทำ หน้าที่20นะคะข้อที่5เมื่อผู้ใหญ่ยืนอยู่ตรงหน้าที่นักเรียนจะเดิน เมื่อผู้ใหญ่ยืนอยู่ตรงหน้าที่นักเรียนจะเดินผ่าน ควรปฏิบัติอย่างไร 1เดินค้อมตัวลงเมื่อใกล้ถึงผู้ใหญ่ 2เดินตัวตรง เมื่อใกล้ถึงผู้ใหญ่หรือ 3เดินเข่าเมื่อใกล้ถึงผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ยืนอยู่ตรงหน้าเรา แล้วเรากำลังจะเดินผ่านควรปฏิบัติอย่างไร 1. เดินค้อมตัวลงเมื่อใกล้ถึงผู้ใหญ่ 2. เดินตัวตรง เมื่อใกล้ถึงผู้ใหญ่ 3. เดินเข่าเมื่อใกล้ถึงผู้ใหญ่ ไปข้อที่6ข้อ6เมื่อต้องนั่งกับพื้นต่อหน้าผู้ใหญ่ ควรปฏิบัติอย่างไร เมื่อต้องนั่งกับพื้นต่อหน้าผู้ใหญ่ ควรปฏิบัติอย่างไร 1. นั่งขัดสมาธิมือประสานกันไว้ด้านหน้า 2. นั่งพับเพียบเก็บปลายเท้า 3. นั่งเหยียดขาในท่าที่สบาย นรา Thip ไม่ปิดไมค์อ่ะเสียงดัง อ่ะ ไปข้อที่7ข้อที่7นะคะ การนั่งบนเก้าอี้ข้อใดปฏิบัติถูกต้อง การนั่งบนเก้าอี้ข้อใดปฏิบัติถูกต้อง 1. นั่งตัวตรงมือประสานกันบนหน้าขา 2. นั่งตัวตรง ขาไขว้กันในท่าที่สบาย 3. นั่งตัวตรงมือแนบข้างลำตัว เพิ่งเรียนไปเองนะนั่งบนเก้าอี้นะคะจะต้องนั่งแบบไหน ไปข้อที่8การแต่งกายมาโรงเรียนข้อใดเหมาะสมมากที่สุด การแต่งกายมาโรงเรียนข้อใดเหมาะสมมากที่สุด 1. สวมเสื้อผ้าที่มีราคาแพง 2. สวมเสื้อผ้าที่มีความสง่างาม 3. สวมเสื้อผ้าที่สะอาดถูกระเบียบ ข้อ 8 การแต่งกายมาโรงเรียนข้อใดเหมาะสมมากที่สุด 1. สวมเสื้อผ้าที่มีราคาแพง 2. สวมเสื้อผ้าที่มีความสง่างาม 3. สวมเสื้อผ้าที่สะอาดถูกระเบียบ ไปข้อที่9ข้อ9เมื่อไปวัด นักเรียนควรแต่งกายแบบใด เมื่อไปวัดนักเรียนควรแต่งกายแบบใด 1. แต่งกายให้สุภาพและมิดชิด 2. แต่งกายให้ทันสมัย 3. แต่งกายตามสบาย เมื่อไปวัดนักเรียนควรแต่งกายแบบใด 1. แต่งกายให้สุภาพและมิดชิด 2. แต่งกายให้ทันสมัย 3. แต่งกายตามสบาย ไปข้อที่10ค่ะ การปฏิบัติตนตามมารยาทไทยมีประโยชน์อย่างไร การปฏิบัติตนตามมารยาทไทยมีประโยชน์อย่างไร 1. ทำให้ประเทศชาติเจริญรุ่งเรือง 2. ทำให้เป็นที่รู้จักของคนในสังคม 3. ทำให้วัฒนธรรมที่ดีงามของไทยคงอยู่สืบไป ข้อที่10การปฏิบัติตนตามมารยาทไทยมีประโยชน์อย่างไร 1. ทำให้ประเทศชาติเจริญรุ่งเรือง 2. ทำให้เป็นที่รู้จักของคนในสังคม 3. ทำให้วัฒนธรรมที่ดีงามของไทยคงอยู่สืบไป นรา Thip หน้าที่19ไม่ทันใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่ข้อหนึ่งหนูทำ
มา ไปข้องั้นไปข้อที่2คนอื่นรอแป๊บหนึ่งนะ
ใช้
รอเพื่อนแป๊บหนึ่ง นรา Thip มาดูข้อที่2หน้าที่19เมื่อพบผู้ใหญ่นักเรียนควรปฏิบัติอย่างไร 1. เข้าไปกอดแล้วกล่าวคำว่าสวัสดีครับค่ะ 2. ยกมือไหว้ แล้วกล่าวคำว่าสวัสดีครับค่ะ 3. จับมือแล้วกล่าวคำว่าสวัสดีครับค่ะ ข้อที่3นะนรา Thip ขณะร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีนักเรียนควรยืนลักษณะใด ขณะร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีนักเรียนควรยืนลักษณะใด 1. ยืนตรงมือแนบข้างลำตัว 2. ยืนตรงในท่าที่สบาย 3. ยืนกอดอก ไปข้อ 4 ข้อใดปฏิบัติถูกต้องขณะยืนต่อหน้าผู้ใหญ่ ข้อใดปฏิบัติถูกต้องขณะยืนต่อหน้าผู้ใหญ่ 1ยืนมือเท้าเอว ทั้งสองข้าง 2ยืนตรงและเงยหน้าขึ้นเล็กน้อย 3ยืนมือประสานกันข้างหน้าก้มตัวเล็กน้อย อ่ะไปเฉลยนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเค